อืมอืมเสียงรถบ่
เอายาว
สวัสดีค่ะ
เอาหางขึ้นสั่นเอาสั้นลง
คุณลุงเคนสวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีครับ
เอาสั้นลงเอาสั้นลง
นาริตะจ๋า
อันนี้คนดังได้ค่ะมันนี้
มื้อนี้ลุงนำมาออฟฟิศค่ะมื้อนี้
จ้าเด็กหน่อยก็
อืม
คุณลุงนำมาออฟฟิศ
ดังเด็กๆก็ดังค่ะ
คุณลุงนำหลานมาออฟฟิศบ่ลูก
เอามา
คือเย็นดีแต่ละทั้งนี้
อากาศดีเนาะ
อืม
หมูดังคือเต่าเลยจ้ะ
ลูก บ่ยิ้มเลย
เอานี่
มันหิวน้ำบ่
นาริตะ
มันหิวน้ำบ่ลูก
เห็นหน่อยมันดังเอาใหญ่
มื้อนี้ลุงกับป้านำมากินเนื้อย่างค่ะ
ดังสองเต่า
ตะเอ๋จีหนูน้อย
พ่อกันลูกเอาสองเต่าตามมาฝาก
อืม
นาริตะค่ะนาริตะ
สองเตาก็ปวด
โอ้ยนายคนหนาบูดเด้
เขาเล็กหน่อยหางเครื่องให้เขามาดังเอา
มาเฮือนเจ้าของกันยังหนาบูดอยู่
หือ เอ้อ
ถ่ายคลิป
ค่ะ
ป้าแจ๋วลุงเคนน้องนาลี
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อืม
ตำกันจ้า
ค่ะ พาชมบรรยากาศท้องทุ่งนาเนาะค่ะพุ่น อากาศดีค่ะ
ดีเนาะเนี่ยออยมาน้ำไหนก็เลิศเลย อันนี้เลิศเป็นหอดแนวอ่อยไป
อืมนั่งบ่ลูก ตาคือบ่อยู่ไสล่ะ
ค่ะ
เออเดี๋ยวลูกทำของเด้อ
มันเลิศอีหลี
เออทำได้ล่ะ
หมออื่นนี่ดังตอนนี้
คนบ่ล่ะคนบ่
มีคนดังค่ะ คนดังเจอ้วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
กับลูกชายเพิ่นค่ะเพิ่นเป็นผู้ดังไฟเนาะค่ะเพิ่นเนื้อย่างค่ะกำลังเตรียมค่ะ
เอาเฮียนเราแล้ว แล้วลูกไปที่อยู่แล้ว อืม ที่จะห้องเสียตัวบ่ นั่นล่ะ
นาริตา
มันยังดูมันยัง
อีหยังลูกอยากย่างอยากย่าง
โอ้เห็นหมู่บ่โอ้เห็นอ้ายบ่
อ้ายยอน้องในอ้าย
ฮะ
ตาอีไอ้ไม่หยอกแน่
อืมไอ้บ่ว่าน้ำ
น้องอยากเล่นน้ำ
ไอ้บ่ว่าน้ำบ่ล่ะ เออ
ตะน้อยตะน้อย น้องอยากเล่นน้ำแล้ว
แต่ก็น่าหลายเติบเพิ่นห้องดีนะ เออลูกไปหยังล่ะเออหนูจะย่างบ่ล่ะ
นาริตะกับพี่เคสของเขาค่ะ ว่าบรรยากาศดีเว้ย
มันตกมันตก
เสียแขน
อืม
เดี๋ยวแม่ดู
เออ
เอานั่นมองกัน
นั่นเด้ <laughs> ถึงหน้าอย่าหลุดอ่ะ
แล้วที่อันนี้
อ๋อ
อะไร
อุ้มก็อุ้ม
เฮ็ดแน่
เป็นจะขยายเสียงอยู่ได้บ่เบิดกัน
นิตะ
โอ้ที่สะพานขาดไปหมดเลย
เออ
อ๋อสะพานทำมันน้ำนี่บ่
โอ้คือควันแท้
พี่
เช็ดผมเช็ดผมเป็นควันเป็นควัน
เอามือเราบ้านไปใจผม
อยู่นี่แล้ว นาริตะ
แค่อยากจะ
เช็ดแล้วผีเช็ดเป็นควัน
อันต้อมมาเฮ็ดไก่อบ
สวัสดีค่ะ
เท้าหัวเห็ด
ปาไปหาลุงปะ ลุงจะใส่เกือบบ่
ลุงเจอเอาไปอันนี้อยู่เดี๋ยวไปให้เจ้าเส้น
โอ้ โอ้ นก
เอามาเต้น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 
นก นกไปใส่เงิน เห็นแม่นกปะ ก็คือในข้าวหนึ่ง รู้เช่นสิอันไปฝุ่นนะ ท่านน้องนาริตาส้มวิวกัน
แม่ แม่พยายามไปคิว
มาหาป้าค่ะ นี่ไงคะนาริตะ
จ๊ะเอ๋คนสวย
ป้าพานาริตะมาอัน
FC ได้ยินเสียงเขียดบ่ค่ะบรรยากาศดีคักเนาะค่ะ
ส้มวิวค่ะ
เขียดร้อง
เขียนร้องอ๊อบอ๊อบแอบแอบอ๊อบอ๊อบแอบ
เอาแม่รถไหม
เสียงกบเสียงเขียด
แม่ รถไหมเหรอ
ถามบ่ เสียงกบเสียงเขียด
ควัน คือหันควันไฟ
อยู่หันควนไฟจ้า
อันมื้อนี้มาอันเจิมรถพยาบาลฟินแลนด์ค่ะ เจิมป้ายแดงเนาะค่ะกับอันมากินเลี้ยงอันวันเกิดย้อนหลังเพราะว่าหมู่บ้านนี่ป้าแจ๋วบ่ได้กินน้ำหมูเนาะค่ะเพราะว่าค่านี่แหละค่ะค่าคุณหนูน้อยหน้าบูดๆนี่แหละค่ะ
จ๊ะเอ๋ค่ะ โอ้ยเพิ่นเหลียวนำอ้ายพุ่นน่ะเพิ่นเหลียวนำอ้ายนำเอื้อย
เสร็จแล้วคุณลุงคนนี้เสร็จละ
นั่นล่ะอยู่นำกันล่ะกับสร้างแอมนั่น้
โอ มาเด้อมาเด้อ
จ๊ะ
ไอ้มาปากไม่เบสัตว์นี่มาปากไม่เบสัตว์
น้องบ่ยิ้มก็หยอกตัวอ้ายเฮ็ดจั่งใดน้องจั่งจะยิ้มเอ้า
ไปเข้าไปเตรียมตัวกินปลาเข้าปานปะ
เฮ็ดจั่งใดน้องจั่งจะยิ้ม
ควนได้ล่ะเศร้าควนหรอมนก
พี่ทั้งพี่บ่ควร
หนีควนได้ค่ะอย่างนี้
นี่ค่ะเพิ่นกำลังดังไฟเตรียมไฟนะจ๊ะมันควน
ควนไฟ
อันนี้ทางนี้ทีมงานก็อยู่ทางพี่ค่ะ
ควันไม่ละควันอยู่ไปว่าไหนได้
ควนอยู่จ้า
ไปยังไม่ได้ค่ะเอาไปยังไม่ได้ค่ะ เอาอีกรถไปใส่มือนี่เบิดมือ
เอ้า เลยบ่มีหมู่เนาะ
เอามูอยู่เฮือนเบิดมือ
ก็อัดหามันอยู่ผู้เดียวเดียว
โอ้ เออเอาสว่านเนี่ย
อ้าวทำไมไม่เปิดล่ะ
ไม่รู้ว่ามีไฟค่ะ
อ่า ปรุ่นสวัสดี FC เนี่ยค่ะ
สวัสดีจ้า อาจารย์วัดคือใส่เสียให้หลานบางแท้
นี่เด้
ถอดออกมังหันนี่
มันหอดหันเปียกมันใส่ให้ไหมอยู่
เอออีหลาบ้าเอาได้อีกตุ่มหนึงแล้ว
หยอกหยอก
จุ่มหน้าผากค่ะ
นี่ฟังนี่ดิ
ไม่นั่งผิดละ เขาไฟกำลังอันนี้
ว้ายเอาเสื้อขึ้นหน่อยค่ะ
ไปเอาเสียทำไมมาใส่ให้หลานไป
นี่เดี๋ยวเสียขันยาว แม่นใส่มาให้นะ
มาสั่นกระปุกไว้ยังมาเห็นยุ่ง
แค่ยังนะ
เอาได้บะเขือ
กระเป๋าเจ้าคือว่าใส่กระเป๋าไป
ว้าย
ว้าย
เอาก็แม่น
ที่ไล่ไป
เอา
เดี๋ยวว่าเก็บว่าเก็บยัง
โอ้ย ว่าสุดหรอวะ
ว้าย เมียเพิ่นเกิดเลย เอาตัวไม้มาใส่ไปเกี่ยว มันถืออายฝนเนี่ย
มีเจอข้างหน้าไม่เงิน
เอามัดไว้
หาอย่างเขา
เอา
เห็นแต่ข้างหลังได้อยู่รุ่นเดี๋ยวหันมา คือบ่มีผู้เว้าหยัง
โอ้อาจารย์ อาจารย์ตาตาตาคุยกับหนูหน่อยค่ะแม่คุยกับหนูหน่อยค่ะ
สุดนั่นสิบ่ซักสุดลิ
มัดไว้มัดไว้ อาจารย์ตาตาอาจารย์
โอ้เดี๋ยว
เฮ็ดผูกเป็นกระจายถึงตัวนะ เอาออกจากมือเขาก่อนเอาออกไหม เออจับส่วนก็ส่วนผูกแค่กันเนี่ย
โอ้
อืม
ไม่รู้ค่ะสิบ่สิบ่
บ่เอายางมันสอดไป
นี่
เออ แล้วเอายางนี่ผูกด้วยกัน ผูกคือผูกเปียก
โอ้
อืม นี่ไง นี่ไง อันนี้ไง อันนี้ไง หนูมาแล้วค่ะ
ตาเอ๋
โอ้พี่เลี้ยงหลายแถงเฮ้ย โอ้ย โอ้ยเพลงมาแล้วโอ้ย เสียเสียเสีย
เจ้าอะไรยินบ่นี่
อุ้ย
กินรอด
นี่หรอ
นี่พี่จิน กินรอด
บ่สวัสดี
กินเนื้อย่างแล้วแล้วเนาะค่ะ
เอา
กินเนื้อย่างเสร็จแล้วเนาะน้องนาริตากับการตื่นพอดีเนาะค่ะ นาริตากับพี่เคสอันนี้พวกอันทีมงานกับพากันอัน เมียนของเนาะค่ะ
อันนี้ละอัน
ค่ะ หนูป้ากลับก่อนนะลูก นาริตะบ๊ายบาย ป้ากลับก่อนนะคะลูกค่ะ
บ๊ายบายค่ะ